ข้าพเจ้ามีความยินดีต้อนรับทั้งสองที่ได้มายังวิหารของพระเจ้า ในโอกาสอันเป็นมงคลสมรสนี้ ขอพระอนุสาทานของพระผู้เป็นเจ้าช่วยให้ทั้งสองคู่บ่าวสาวโยเซฟกิติศักดิ์ และฮันนาพานภัทร ทั้งสองจะได้อยู่ในความรักต่อกันเพื่อเป็นประจักษ์พยานยืนยันถึงพระองค์ด้วยกายวาจาใจ อันความรักที่ทั้งสองมีต่อกันนั้นขอได้รับการเอาใจใส่และเพิ่มพูนให้ทวีขึ้นดังที่พระเจ้าทรงรักศาสนจักร
ข้าพเจ้า โยเซฟ กิติศักดิ์
ข้าพเจ้า อันนา กาลพัฒน์
ขอรับคุณอันดา กาลพัฒน์ เป็นภรรยา
ขอรับคุณโยเซฟ กิตติศักดิ์ เป็นสามี
และขอสัญญาว่าจะถือซื่อสัตย์ต่อคุณทั้งในยามสุข
และยามทุกข์ ทั้งในเวลาป่วยและเวลาสบาย เพื่อรักและยกย่องให้เกียรติคุณ จนกว่าชีวิตจะหาไม่
สองสาม